เกษตรกรออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางนะครับที่เราเนี่ยอยากจะขายสินค้าออนไลน์นะครับ หรือว่าอยากจะสร้างฐานลูกค้าของเราเนี่ยนะครับจากลูกค้ารายใหม่ๆ เยอะขึ้นนะครับ แล้วช่องทางไหนนะครับที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ วันนี้นะครับมาดูกันนะครับกับ 3 ช่องทางนะครับฟรีๆที่คุณสามารถขายได้อย่างไม่จำกัดครับ ช่องทางนะครับที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นช่องทางหลักๆ ที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในเรื่องของออนไลน์ในบ้านเรานะครับ ของคนไทยเนี่ยที่ถนัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือตัว Facebook นะครับ อย่างที่2ก็คือ LINE นะครับ โปรแกรมที่เราเอาไว้แชทกันเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัว YouTube นั่นเอง แต่ว่า ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกเลยว่าปัจจุบันนะครับพวกทั้ง3แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับมันสามารถที่จะช่วยให้เราหาเงินได้ มหาศาลนะครับ แต่ว่าเราต้องไปให้ถูกจุดนะครับ เราจะไปขายสินค้าของเราให้มันถูกจุดได้ยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมจะเริ่มก่อนนะครับกับตัวแรกนะครับกับตัว Facebook นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เล่น Facebook กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เห็นว่ามันจะขายอะไรได้นะครับ โพสต์ไปนะครับ ก็มีแต่เพื่อนนะครับ พี่ๆน้องๆเนี่ยเข้ามากดไลค์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นมีรายได้อะไรเลยนะครับ ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีดียิ่งกว่านั้นครับ ถ้าเรา เข้าไปค้นหานะครับ หากลุ่มนะครับ ที่เราเรียกว่ากลุ่มของ Facebook หรือ Facebook Group ตรงนี้นะครับ ที่มันเหมาะสมนะครับกับลูกค้าของเรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้าของเราให้กับลูกค้ากลุ่มนั้นได้นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บ้านผมเนี่ยอยู่จังหวัดพิษณุโลกเนาะ ผมอยากจะขายสินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ ส่งกันเป็นล็อตใหญ่ๆนะครับ อาจจะขายกัน 50 โล 100 โลนะครับ 500 โลเนี่ยนะครับ ให้กับคนในพื้นที่ สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมก็จะต้องเข้าไปในกลุ่มของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หรือไม่งั้นนะครับ ก็อาจจะเข้าไปที่กลุ่มของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พิจิตรนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ สุโขทัย อุตรดิตถ์นะครับ นครสวรรค์ หรือจังหวัดที่มันอยู่รอบๆนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นกลุ่มที่เป็นตลาดซื้อขายของในจังหวัดนั้นๆนะครับ แล้วก็พยายามนะครับที่จะถ่ายภาพสินค้าของเราเนี่ยออกมาให้สวยนะครับ แล้วก็เข้าไปโพสต์ในนั้นนะครับ ใส่รายละเอียดข้อมูลการติดต่อนะครับ ราคาเนี่ยเข้าไปในนั้นนะครับ ให้ชัดเจนถูกต้องนะครับ แล้วก็รอนะครับ ว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าของเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะมีการเข้าไปกระตุ้นนะครับ เข้าไป เขาเรียกอาจจะเรียกว่าเข้าไปปั่นเนาะจริงๆก็เข้าไปกดไลค์นะครับเข้าไปกดแชร์นะครับหรือชวนเพื่อนเนี่ยนะครับเข้าไปนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับมีกลุ่มของลูกค้าในที่มองเห็นสินค้าของเรามากยิ่งขึ้นนะครับถ้าผมยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีว่าช่วงนี้นะครับลูกผมก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปในกลุ่มของสินค้าแม่และเด็กนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูว่าเอ๊ะสินค้าแม่และเด็กในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีอะไรขายบ้างนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็รีวิวเป็นยังไงเพราะว่าการที่จะได้เป็นพ่อคนครั้งแรกเราก็ไม่รู้ครับว่าผมจะต้องซื้อสินค้าอะไรครับให้กับลูกนะครับก็จะต้องเข้าไปฟังนะครับว่าเอ๊ะมันมีการรีวิวไหมนะครับแล้วสิ่งที่รีวิวออกมาเนี่ยมันดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเข้าไปในกลุ่มที่ขายสินค้าแม่และเด็กนะครับ เพื่อที่จะซื้อตรงนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนนึกถึงรูปแบบของกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับ เป็นตลาดนัดตลาดหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปเปิดร้านนะครับอยู่ในนั้นนะครับตรงนี้นะครับไม่ต้องลงทุนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีความขยันนะครับที่จะมาโพสต์นะครับมาตอบลูกค้านะครับก็จะสามารถที่จะเพิ่มยอดนะครับให้กับคุณได้โดยง่ายๆเลยด้วยซ้ำครับ และอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าตัว Facebook Page นะครับหลายๆคนก็อยากจะมีการสร้างแบรนด์สินค้าให้เป็นของตัวเองนะครับก็ออกแบบโลโก้ออกแบบชื่อฟาร์มชื่อสวนอะไรมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราไปขายไหนนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างเพจขึ้นมานะครับแล้วก็มีการเพิ่มยอดไลค์นะครับให้กับเพจนะครับหรือการยิงโฆษณาหรือซื้อโฆษณาให้กับเพจนะครับรวมไปถึงนะครับการทำคอนเทนต์นะครับถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปสวนอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูจริงให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็มีการโพสต์การแชร์ออกไปนะครับช่องทางนี้ก็จะสามารถสร้างแบรนด์แล้วก็จะหาลูกค้าใหม่ให้เราได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำคอนเทนต์หรือรูปแบบเนี่ยได้ที่มันแบบว่ามีความน่าสนใจครับคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับกับการสร้างหรือการโฆษณาเพจเหล่านี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ฟีเจอร์นะครับของตัว Facebook นะครับที่เหมาะสมนะครับกับการค้าขายออนไลน์ครับ ตัวที่2นะครับก็คือว่าจะเป็นในส่วนของ LINE ครับโปรแกรมที่เราใช้ในการแชทกันในปัจจุบันอยู่แล้วหลายๆคนก็กลัวนะครับว่าเอ๊ะ LINE เนี่ย มันจะสามารถหาสินค้าของเราเนี่ยหรือหาลูกค้าของเราเนี่ยแล้วก็มีการขายการแมทช์กันได้เหรอ LINE ที่ทำในปัจจุบันก็คือแชทส่วนตัวหรือว่าเป็นแชทกลุ่มแล้วถ้าเราโพสต์สินค้าลงไปในกลุ่มก็จะต้องมีการถามราคาแล้วขายราคาไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้อีกนะครับคราวนี้นะครับผมก็มีคำตอบให้นะครับว่าสิ่งที่เราควรจะไปก็คือการสร้างตัว LINE Official Account นะครับโลโก้ของ LINE Official Account เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัว L นะครับ สีเขียวๆเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตัว Line Official Account ทำได้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะหาสมาชิกนะครับเข้ามานะครับ กดเป็นเพื่อนเราได้นะครับ แล้วก็มีการแชทคุยกับเรานะครับ การคุยเนี่ยนะครับก็เป็นการคุยแบบ1ต่อ1ได้นะครับ หรือว่าทางเราเนี่ยนะครับก็มีพ่อแม่ลูกพี่น้องต่างๆ แล้วก็เอามาเป็นแอดมินนะครับ เป็นผู้ดูแลแล้วก็ช่วยๆกันตอบ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าคุณมีสมาชิกเยอะๆนะครับ มีเป็น 500 คน 1,000 คน 10,000 คนแบบนี้นะครับ Line นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่เป็น Broadcast นะครับ สามารถที่จะกด Message ที่คุณอยากจะพูดออกไปครับ ให้กับลูกค้าออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าวันนี้เนี่ยผมต้องการที่จะ หาคนมาจองแมลงผมนะครับ ที่จะออกสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนธันวานะครับ ออกไปนะครับ ผมก็บอกว่าเปิดจองแมลงนะครับ ราคาเท่านี้นะครับจำนวน1ตันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมก็กดส่งไปเลยนะครับ ถ้ามีคนสนใจเนี่ยนะครับ เขาก็จะทักมาแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องราคา แล้วก็ขอแบ่ง นะครับ สินค้าไปนะครับ อาจจะขายได้ทีเดียวไม่หมดนะครับ แต่ก็อาจจะมองเห็นว่ามีลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะนำสินค้าเกษตรของผมเนี่ยนะครับ ไปขายมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่องทางนี้ก็ง่ายนะครับ และถ้าเรามีสินค้าที่หลากหลายครับ เราไม่ได้ขายสินค้าแค่ 1 อย่าง 2 อย่าง เราขายเป็น 10 อย่าง LINE เนี่ยนะครับ เขาก็มีฟีเจอร์ที่เป็น LINE My Shop นะครับ สามารถที่จะเข้าไปนะครับ เปิดร้านได้ง่ายๆเลยนะครับ สามารถที่จะใส่สินค้ารายการสินค้าเองได้นะครับ กำหนดราคาเองได้ ใส่สต็อกเองได้นะครับ มีรูปแบบการจ่ายเงินที่ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินปลายทางนะครับ การโอนเงิน การตัดผ่านบัตรเครดิต หรือผ่านตัว Rabbit Line Pay นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้ คนที่ยังกลัวในเรื่องของเทคโนโลยีของการโอนเงินนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการที่แจ้งออเดอร์นะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการขายของเราได้เองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนมาเป็นสมาชิกหรือมาเป็นเพื่อนใน LINE Official Account ของเราแล้วเนี่ย แล้วเขาต้องการที่จะซื้อสินค้าใน LINE My Shop ของเราเนี่ยนะครับ ข้อดีคือว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องสมัครสมาชิกใหม่เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมัครอีเมลหรือกรอกเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับ เขากรอกแค่ที่อยู่ของเขาที่จะให้จัดส่งให้เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นตัว LINE My Shop เนี่ยนะครับ ก็เป็น ฟีเจอร์หนึ่งนะครับของตัว LINE นะครับที่มันเหมาะสมนะครับกับพฤติกรรมนะครับของคนไทยนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยนะครับชอบแชทนะครับชอบคุยชอบซื้อของกันแบบนี้นะครับ ที่มันรู้สึกว่ามันมี emotion มีการสนทนากันนะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันดีนะครับ มากกว่าการซื้อขายแบบแห้งๆนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็ Line เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัว Open Chat นะครับแต่ก่อนเราจะเรียกว่าเป็น Line Square เนาะตอนนี้มันเป็น Open Chat มันทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว Facebook Group นะครับก็คือว่าจะมีผู้ดูแลนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับสร้างตัว Open Chat ขึ้นมานะครับก็เป็นอาจจะเป็นกลุ่มโดยเฉพาะนะครับเช่นตอนนี้นะครับเราอยากจะเป็นเจ้าของตลาดนัดของพิษณุโลกออนไลน์นะครับผมก็สร้างเลยตลาดนัดพิษณุโลกนะครับขึ้นมานะครับคราวนี้นะครับเราก็มีการประชาสัมพันธ์ไอ้ตัวนี้ออกไปนะครับถ้ามีใครสนใจที่จะขายสินค้าที่มันเป็นสินค้าของจังหวัดอื่นๆหรือจะขายให้กับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาก็สามารถจะขายสินค้าเข้ามาในนี้ได้นะครับก็เป็นอีกตลาดนัดหนึ่งนะครับที่เราจะทำขึ้นมาเองได้แล้วก็สามารถที่จะดูแลเองได้แล้วก็ขายสินค้าของเราได้เองอีกด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยนะครับก็เป็นผมว่าเป็นหนึ่งในช่องทางการสื่อสารที่ถือว่าคนไทยเนี่ยใช้งานได้มากที่สุดนะครับปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีการใช้งานมากกว่า Google ด้วยซ้ำนะครับในส่วนของเกษตรกรอย่างเราอย่างผมเนี่ยต้องการที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดต้องการที่จะเลี้ยงแมลงต้องการที่จะปลูกทุเรียนเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็จะไปค้นใน Google เนาะแต่ว่า Google มันก็เป็นข้อมูลให้อ่านนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สะดวกเราชอบดูเราอยากเห็นวิธีการมากกว่าก็ไป search ใน YouTube นะครับวิธีการปลูกทุเรียนวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับก็ตรงนี้นะครับก็คิดว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราขายสินค้าได้นะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปดูยอดในส่วนของการ Subscribe อะไรต่างๆต้องได้เงินจาก Facebook หรือจากโฆษณาทาง ต้องได้เงินจาก YouTube หรือโฆษณาทาง YouTube นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูถึงตรงนั้นนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าสร้างวิดีโอครับให้เขารู้สึกว่าตัวนี้เราเป็นสินค้าที่เราจะขายนะครับตั้งกล้องง่ายๆเลยนะครับทุกวันนี้เรายืนขายสินค้าเรายังไงนะครับขายทุเรียนยังไงขายส้มโอขายมะม่วงยังไงนะครับเวลาเราที่ไปจอดรถข้างทางเราก็ยืนขายครับเราก็พูดแบบนั้นเลยนะครับถ้าเราพูดแบบนี้ออกไปเนี่ยนะครับเราก็ทำเป็นคลิปแล้วก็โพสต์ไปใน YouTube เนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อดีๆเนี่ยคนก็จะเห็นนะครับพอเมื่อคนเห็นแล้วเนี่ยนะครับเราใส่ท้ายๆครับเราก็ใส่เบอร์โทรของเราไปใส่ช่องทางการติดต่อของเราไปนะครับก็จะทำให้เนี่ยมีคนสนใจนะครับแล้วก็ทักทายเรากลับมาผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้ามีคนดูสินค้าดูวิดีโอของคุณเนี่ยประมาณ 10,000 คนนะครับคิดเป็น 1% แล้วกันที่จะซื้อของคุณนะครับก็คือมีประมาณ100คนแต่100คนนะครับถ้ามาซื้อของเรามันเยอะมากนะครับกับการที่มีคน100คนจู่ๆก็เดินเข้ามาซื้อของของเรานะครับโดยที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนด้วยซ้ำนะครับและอีกรูปแบบหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือว่าเวลาที่เราสร้างช่องทางต่างๆไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube เนี่ยนะครับก็จะต้อง เข้าไปตอบลูกค้านะครับ มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราเนี่ยอบอุ่นนะครับ เพราะว่าอยากจะสื่อให้เขามองว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้เนี่ยทำไมใจดีจังเลย ฟาร์มนี้ทำไมใจดีสวนนี้ทำไมใจดีจังเลย เพราะว่ารูปแบบของเราเนี่ยมันต่างจากการขายโดยสมัยก่อนแล้วนะครับ ที่เราไปยืนขายแล้วก็ทักทายลูกค้านะครับแซวลูกค้านะครับ แล้วก็ พูดคุยกับลูกค้าบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่ได้เจอหน้ากันนะครับ การที่เราเข้าไปตอบโต้นะครับ หรือไปตอบแชทเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ความรู้สึกนะครับ หรือลูกค้าเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนะครับ กับการซื้อสินค้าในร้านเราครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำเนาะ3ช่องทางนะครับ ฟรีนะครับ ที่สามารถที่จะขายสินค้าเกษตรนะครับ ขายสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ผ่านช่องทางนี้นะครับ 1 ก็คือ Facebook นะครับ 2 ก็คือ LINE นะครับ 3 ก็คือ YouTube นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ